เนี่ยครับสกายวอล์กเชื่อมเข้าห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงเลยแล้วครับผม ถือว่าแจ่มมาก ซึ่งเชื่อมกับชั้น2นะ ไปเข้าดูกันว่าจะเจริญแค่ไหน คนมาเยอะเลยครับผม แบ่งให้อิมพีเรียลลาดพร้าวบ้างเถอะ ครับทางเดินเข้านะผม มีรปภ.ด้วย เข้าข้างในแล้วครับผม ว้าว สวยหรูนะครับผม เหมือนเดอะมอลล์เลยนะสวยหรูเลยอะ เหมือนห้างที่ในเมืองเลยอะ นี่คือห้างประจำจังหวัดนะเนี่ย แจ่ม แจ่มมาก เจิดจรัสจริงๆซึ่งก็จะมีจุดให้นั่งพักผ่อนแล้วก็มีร้านค้าขายเยอะแยะมากมายเลยครับผมเนี่ยเป็นกิฟต์จับเสื้อผ้านะโซนตรงนี้ เดินเข้ามาก็จะเห็นโซนข้างหน้าลานงอชั้นหนึ่งนะก็มีขายของเยอะแยะมากมายเลยครับผม และที่สำคัญก็มีลิฟต์แก้วเหมือน Imperial World สำโรงด้วยนะมีลิฟต์แก้วขึ้นไปนะผม ส่วนบันไดเลื่อนก็เป็นบันไดแบบไฟนะสวยเลยล่ะ ซึ่งลงกันต่อเนื่องเลยนะถ้าขึ้นก็ขึ้นต่อเนื่องเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้เลย ในชั้น2นี้ก็ยังมีโซนขายของเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย พอๆกับเดอะมอลล์เลยอ่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น3แล้วนะ ชั้น3ก็มีอะไรเนี่ย DIY ใหญ่โตเลยอ่ะ แล้วก็ร้านขายเนี่ย ก็เรียกว่า กีตาร์นะ ในกางเกง เสื้อผ้าเยอะเลยอ่ะ เยอะมาก มีเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะเลยอ่ะ เนี่ย มันคล้ายกับประตูน้ำรวมกับเดอะมอลล์นะเสื้อผ้าก็มีขาย เรียกว่าร้านห้างก็ดูสะอาดสะอ้านอยู่นะก็น่าเดินอยู่กว้างขวางเลยอ่ะนู่นไปถึงนู่นเลยไปถึงลานจอดรถข้างหลังเลยอ่ะแล้วก็เนี่ย เครื่องเล่นกีฬา FBT คือเราไม่สามารถเดินได้ทั่วห้างนะเพราะแบตมันจะหมดละ เอาแบบคร่าวๆเนาะ ไปขึ้นชั้นต่อไป